สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้เดี๋ยว อ่า มาเอา ห้าสิบ เอส พี ครับ ออกงานซะหน่อยครับ เพราะว่าจอดอาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ ข้าวก็ไว้บนรถครับสองคืนสามคืนแล้ว ผมจะเอาไปเป่านะครับเอาไปเอาไปคัด วันนี้ก็เอาคันใหม่ไปลองงานครับ อันนี้ยังไม่ต้องถอดหรอกไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะเอาผมจะเปลี่ยนใบมีดนะเอาใบมีดห้าสิบ คานบนครับ อันนี้ถอดไว้ก่อน ถอดไว้นะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะใส่ได้ไหม เออรถใหม่ครับ ยังไม่ได้ รดน้ำมนต์ ยังไม่ได้เจิมให้ครับ น้ำมันก็เต็มถังนะครับ ทางเอามาจากทางร้านเลยครับน้ำมันเต็มถัง โอ้พวงมาลัยมันจะฝืดๆครับ พวงมาลัยฝืดมากครับ พวงมาลัยฝืดมากครับ ตัวนี้มีแหวนรองเลยครับ แล้วแหวนเก็บไว้ก่อน แหวนรองสามตัวครับ มาลุ้นกันครับว่าจะใส่ได้ไหม คันนี้ก็ลงแต่โคลนครับ รถก็จะสกปรกนิดนึงครับ เหตุผลที่ผมเปลี่ยนใบมีดก็อยากให้ใบมีดคันใหม่ใหม่ที่สุดนะครับ อัดฟางครับวันนี้อัดฟาง ประมาณ สองร้อยก้อนครับได้อยู่ เป็นฟาง เป็นข้าวไม่ใช่ข้าวนาปรังนะครับ ไม่ใช่ข้าวหนึ่งศูนย์ห้าครับ มาลุ้นกันครับว่าจะใส่ได้ไหม น่าจะใส่ได้นะผมว่า นี่ครับก็คล้ายๆกันนะ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะใส่ได้ไหม เออได้แล้วครับข้างหนึ่งเอ๊ะ น่าจะใส่ได้ครับ เฮ้ยใส่ได้หรือเปล่า มาลุ้นกันครับ เฮ้ยใส่ได้เว้ย ใส่ได้ครับ นี่ครับ เอา เอาตัวไหนไปดีกว่า เอาสลักตัวนี้แหละไป เฮ้ยดีเปล่าวะ นี่ครับใส่ได้นะใส่ได้ครับใส่ได้ รู้สึก ดีใจนิดๆครับ <laughs> เออ นี่ครับ ใส่ใบมีดก็ไม่ยากหรอกครับ แรกๆก็อาจจะยากอยู่ หลังๆมาก็ คล่องตัวแล้วครับ นี่ครับ ใส่ได้ครับใส่ได้ โอ้ โอเคครับ ถือว่า ได้ครับ เดี๋ยวถอยมาใส่เครื่องก่อน อันนี้เข้าแล้วฝั่งนี้ยังไม่เข้า โอเคครับ ใช้ได้เหมือนกันครับนี่ครับ เดี๋ยวจะต่อ พ่วงเครื่องอัดฟางก่อนครับ แต่ใบมีดนี่คานล่างนี่จะยาวกว่านะครับ จะยาวกว่าคานบนครับผม ตัวนี้นี่ หนึ่งแปดหก เอฟ ครับ เดี๋ยวมาดูคานบนกันครับ คานบนนี่จะหนึ่งแปดสองนะ สั้นกว่าประมาณสี่เซนครับ อ่ะโอเคครับสรุปว่าใส่ได้ครับผม ก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ บายบายแค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ